หลังจากที่เรารู้จักเรื่องเกี่ยวกับอาหารและวัตถุเจือปนในอาหารกันไปอย่างเก่งกาจแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันซิว่าอาหารต่างๆเหล่านั้นนะครับ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันจะผ่านอวัยวะอะไรบ้าง หรือในอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะครับ มีอวัยวะใดบ้างที่ช่วยในการย่อยอาหารนะครับ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ กับตอนที่มีชื่อว่าอวัยวะในร่างกายกับการย่อยอาหารครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก อีกครั้งนะครับ กลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราอีกแล้วเนาะ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่นะครับ แต่ยังไม่ทิ้งเรื่องเดิมนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเราที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารนั่นเองเนาะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วนะครับ เรารู้จักวัตถุเจือปนในอาหารแล้วเนาะ เราก็ต้องมาดูว่าแล้วร่างกายของเรามีวิธีการนำอาหารเหล่านั้นนะครับหรือย่อยสารอาหารเหล่านั้นเพื่อไปใช้ประโยชน์ในร่างกายกันได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นครับเราจะต้องมาเริ่มทำความเข้าใจกันที่ การย่อยอาหารกันก่อนว่าการย่อยอาหารเนี่ยมันคืออะไรกันเนาะ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่จะมีโมเลกุลนะครับ หรือมีขนาดของสารเนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่นะ ร่างกายของเราไม่สามารถที่จะเอาเม็ดข้าวทั้งเม็ดนะครับ หรือหมูทั้งชิ้นนะไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะครับ เนื่องจากมีขนาดใหญ่เกินไป คงไม่สามารถไปกับเลือดได้ หรือไปเลี้ยงกับเส้นเลือดได้ ดังนั้นนะครับ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปเนาะ มันจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการย่อยอาหารนั่นเองนะครับ กระบวนการย่อยอาหารนะครับ ก็สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ เหมือนกับในแผนภาพนี้นะครับ แผนภาพนี้ด้านซ้ายมือสุดนะครับ มันก็คืออาหารที่มีขนาดใหญ่หรือมีโมเลกุลขนาดใหญ่ก่อนที่จะเข้าสู่ร่างกายนะครับ ก็จะมีขนาดมหึมาขนาดนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในระบบร่างกายหรือเอาอาหารเข้าไปในร่างกายของเราแล้วนะครับ ร่างกายของเราจะมีระบบย่อยอาหารครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆกับกรรไกรครับ คอยเฉือนตัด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  ให้อาหารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับ มีขนาดเล็กลงนะครับ จนสามารถที่จะดูดซึมนะครับ เข้าสู่เลือด และเลือดก็จะเอาอาหารเหล่านั้นเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่สมองยันหัวแม่เท้ากันเลยทีเดียวนะครับ อืม นี่คือคอนเซปต์หลักๆของการย่อยอาหารนะ การย่อยอาหารจึงพอจะสรุปได้ว่า มันคือวิธีการเปลี่ยนแปลงอาหารครับ ที่มีขนาดใหญ่ให้มีขนาดโมเลกุลเล็กลง เล็กขนาดไหนล่ะ ก็เล็กจนสามารถที่จะดูดซึมนะครับ สารอาหารเหล่านั้นนะครับ ไปกับเลือดได้นั่นเองเนาะ ฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของระบบย่อยอาหาร คุณต้องทำให้อาหารที่มีขนาดใหญ่ มีขนาดเล็กลงให้ได้ จนสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดได้นั่นเองนะครับ วันนี้เราคงจะยังไม่ได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับวิธีการย่อยอาหารอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำความรู้จักกันก่อนในวันนี้ก็คือ แล้วอวัยวะใดในร่างกายล่ะที่มีส่วนช่วยในการย่อยอาหาร เนื่องจากในร่างกายของเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยชิ้นอวัยวะเยอะแยะต่างๆมากมายใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าทุกชิ้นในร่างกายจะต้องมาช่วยในการย่อยอาหารกันซะทั้งหมดเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าอวัยวะในร่างกายมีชิ้นไหนบ้างนะครับ มีอวัยวะใดบ้างที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการย่อยอาหารเนาะ อวัยวะแรกไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือช่องปากของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการนำอาหารนะครับเข้าสู่ร่างกายเนาะ ฉะนั้นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร อันดับแรกหรือสิ่งแรกไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือปาก ซึ่งในปากนะครับก็จะมีฟัน มีลิ้น แล้วก็มีต่อมน้ำลายประกอบกันอยู่สามอย่างในช่องปากของเรา ซึ่งทุกอย่างทั้งฟันทั้งลิ้นทั้งต่อมน้ำลาย ล้วนมีส่วนช่วยในการย่อยอาหารทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาคุยกันเนาะว่าแต่ละ ส่วนทำหน้าที่อย่างไรนะครับ อย่างละเอียดเนาะ แต่เบื้องต้นที่นักเรียนต้องรู้ก็คือในปากของเรามีฟัน ฟันมีไว้ทำอะไรล่ะ ก็มีไว้ทำให้อาหารที่มีขนาดใหญ่ มีขนาดเล็กลงผ่านการบดเคี้ยวนั่นเองเนาะ ลิ้นมีหน้าที่ทำอะไรล่ะ ลิ้นก็จะมีหน้าที่ในการคล้ายๆกับทัพพีหรือตะหลิวนะครับ เวลาเราทำอาหารคอยคลุกเคล้าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปในแต่ละคำให้เข้ากัน และต่อมน้ำลายนะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการสร้างน้ำลายออกมานะครับ ซึ่งน้ำลายเนี่ยเป็น น้ำย่อยตัวหนึ่งนะครับ ถือเป็นน้ำย่อยตัวหนึ่งที่ช่วยในการย่อยอาหาร แต่ย่อยอะไรเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในครั้งต่อไป โอเคนะ ในปากมีฟันมีลิ้นมีต่อมน้ำลาย ต่างคนต่างทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการรับอาหารนั่นเองนะครับ อวัยวะที่สองครับ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปในปากแล้วนะครับ ฟันบดเคี้ยว ลิ้นคลุกเคล้าแล้ว ต่อมน้ำลายสร้างน้ำลายออกมาแล้วนะครับ เมื่อเคี้ยวได้ที่เราก็จะมีกระบวนการกลืนเข้าไปใช่ไหม เมื่อเรากลืนเข้าไปนะครับ อาหารเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกส่งผ่านไปยังท่อหรือหลอดหลอดหนึ่งนะครับ ก็คือหลอดอาหารหรือท่ออาหารนั่นเองเนาะ ฉะนั้นคุณครูให้พวกเราดูว่าอันเนี้ยคุณครูซูมจากบริเวณ คอของมนุษย์มาให้เราดูนะครับ ที่คอของเรานะครับจะมีท่ออยู่ด้วยกันสองท่อ ท่อหนึ่งเอาไว้หายใจนะครับ อีกท่อหนึ่งเอาไว้ส่งอาหารเนาะ ซึ่งท่อที่เอาไว้ส่งอาหารเนี่ยครับจะอยู่ด้านหลังนะครับ นะไม่มีกระดูกอ่อนหุ้มนะครับ นี่คือท่ออาหารหรือหลอดอาหารนั่นเองเนาะ ก็จะคอยบีบตัวส่งอาหารจากบริเวณปากไปยังอวัยวะต่อไปนั่นก็คือกระเพาะอาหารนะครับ ฉะนั้นกระเพาะอาหารจึงเป็นอวัยวะที่รับอาหารต่อจากหลอดอาหารนั่นเอง กระเพาะอาหารก็จะมีคุณสมบัติหรือมีลักษณะหน้าตาที่โดดเด่นกว่าอวัยวะอื่นตรงที่ว่าเจ้าตัวกระเพาะอาหารเนี่ยครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว J พิมพ์ใหญ่ นะครับผมภายในของกระเพาะอาหารเนี่ยจะมีน้ำกรดอยู่ภายในนั้นนะครับมีน้ำกรดอยู่ภายในนั้นเลยนะแล้วก็ผนังของกระเพาะอาหารถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะมีความขรุขระ ที่มันขรุขระเพราะว่าเดี๋ยวมันเนี่ยจะสามารถยืดตัวเองได้เวลามีอาหารลงไปที่กระเพาะอาหารนั่นเองนะครับตอนนี้บางคนอาจจะสงสัยแล้วว่าครูตะเกียบคุณครูบอกว่ากระเพาะอาหารมีน้ำกรดอยู่นะครับ ผมหรือหนูเคยดูในสารคดีหรือเคยดูในทีวีว่ากรดมันมีฤทธิ์ในการกัดไม่ใช่เหรอครูถ้าแบบนี้มันไม่กัดกระเพาะของเราแย่เหรอนะครับ มันก็กัดครับแต่กระเพาะรู้ถึงปัญหาตรงนี้กระเพาะอาหารก็เลยมีการสร้างเมือก มาเคลือบไว้ก่อนชั้นหนึ่งก่อนที่ น้ำกรดมันจะถูกปล่อยออกมานะครับมันจะมีเมือกเคลือบที่ผนังอยู่นั่นเองฉะนั้นมันก็จะเป็น barrier หรือเป็นเกาะกำบังไม่ให้น้ำกรดที่อยู่บริเวณที่มันหลั่งออกมาเนี่ยครับไปทำลายผนังของกระเพาะอาหารได้เพราะเขามีการสร้างเมือกมาเคลือบไว้นั่นเองเนาะโอเคนี่คือจุดต่อไปที่อาหารจะไปถึงนะครับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารอีกก็คือจากกระเพาะอาหารนะครับก็จะมีอวัยวะต่อไปที่รับอาหารต่อนั่นก็คือลำไส้เล็ก นะครับถ้าสังเกตตรงนี้ยังเป็นส่วนโป่งๆอยู่เนาะเป็นส่วนหนึ่งของกระเพาะอาหารนะครับต่อจากกระเพาะอาหารก็จะเป็นลำไส้เล็กนี่ไงลำไส้เล็กเนี่ยครับเป็นส่วนที่มีทางเดินนะครับยาวที่สุดเลยหลายเมตรเลยนะครับขดตัวกันอยู่ในช่องท้องของเรานะครับเป็นอวัยวะสำคัญมากที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการย่อยอาหารนะครับเพราะที่ลำไส้เล็กเนี่ยจะมีการย่อยอาหารหนักมากที่บริเวณนี้หนักอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผิวของลำไส้เล็กเนี่ยครับเขาจะมีโครงสร้างที่เรียกว่าวิลลัสอยู่ นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าครูเอาเอาลำไส้เล็กออกมานะครับมาแผ่ดูผิวข้างในจะมีเป็น คล้ายๆกับขนผ้าเช็ดตัวอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ละขนนั้นนะครับเรียกว่าวิลลัสนะครับมันจะทำหน้าที่ในการดูดซึมอาหารที่ย่อยอ่ะให้มันทะลุเข้าไปในวิลลัสแล้วก็ส่งต่อไปที่เลือด นะครับเลือดก็จะเอาอาหารจากตรงนี้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะครับฉะนั้นลำไส้เล็กก็เป็น key organ นะครับหรืออวัยวะสำคัญอวัยวะหนึ่งเลยในการย่อยอาหารนะครับแต่ไม่ได้จบที่ลำไส้เล็กครับอวัยวะที่มีส่วนช่วยในการย่อยอาหารอีกนะครับนอกจากลำไส้เล็กก็มีตับอีกนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าตับเนี่ย มันจะมีโครงสร้างลักษณะที่แยกออกมาพิเศษเลยใช่ไหมครับอ่าไอตัวตับเนี่ยครับมันมีบทบาทสำคัญในร่างกายมนุษย์มากๆเพราะว่าตับเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายนะครับกำจัดสารพิษออกจากร่างกายนะเพราะว่า เวลาเรากินสารพิษเข้าไปอะไรที่เป็นสารพิษบ้างล่ะที่สามารถเข้าสู่ร่างกายได้แอลกอฮอล์ นะครับหรือสารไม่พึงประสงค์ที่เป็นสารพิษเนี่ยตับจะคอยกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปนะครับและหน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งของตับก็คือตับจะสร้าง ตับจะสร้างสารเคมีตัวหนึ่งครับ เราเรียกว่าน้ำดีครับ เออ น้ำดีนะครับ น้ำดีเนี่ยครับ มีส่วนช่วยในการทำให้ไขมันที่เรากินเข้าไปอ่ะ แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ไขมันเนี่ยมันไม่เหมือนกับอาหารกลุ่มอื่นนะ ตรงที่ว่านักเรียนเคยไหมเราเอาไขมันไปใส่ในตู้เย็นนะครับ เราเอาแกงกะทิที่เป็นไขมันเยอะๆไปใส่ในตู้เย็น ไขมันเหล่านั้นนะมันจะเกิดการจับตัวเป็นก้อน เป็นแผ่นเลย มีขนาดใหญ่มากเลย ซึ่งมันยากต่อการย่อยมากๆนะครับ โปรตีนไม่ได้เป็นแบบนั้น คาร์โบไฮเดรตก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหม เป็นแต่อีไขมันเนี่ยแหละนะครับ ดังนั้นตับจึงถูกออกแบบมาให้สร้างสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าน้ำดีครับ ซึ่งน้ำดีตัวนี้จะไปจัดการกับไขมันที่จับตัวเป็นก้อน บางทีเราปล่อยไขมันลงไปเรากินไขมันเข้าไปอ่ะ มันจับตัวเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับ มันจะได้มีขนาดเล็กลงถ้ามันเจอน้ำดี ฉะนั้นตับทำหน้าที่ในการสร้างน้ำดี เวลาเขาสร้างน้ำดีแล้วเขาจะเอาไปเก็บอยู่ในถุงถุงนี้ครับ เราเรียกถุงถุงนี้ว่าถุงน้ำดีนั่นเองที่จะคอยเก็บน้ำดีเอาไว้ เวลาต้องการใช้ก็ปล่อยน้ำดีออกไปจากถุงน้ำดีนั่นเอง สรุปตับทำหน้าที่อะไร ตับทำหน้าที่ในการสร้างน้ำดี น้ำดีทำหน้าที่อะไร ช่วยในการแตกตัวไขมันนะครับ นี่เป็นอวัยวะอีกอวัยวะหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการย่อยนั่นเองนะครับ อีกอวัยวะหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการย่อยคือตับอ่อนนะครับ ตับอ่อนเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับใบไม้ยาวๆรีๆนะครับ หน้าที่สำคัญเลยคือช่วยในการสร้างน้ำย่อยครับในการย่อยอาหารนะ มันจะถูกส่งไปตามไปที่ลำไส้เล็กลูกอันเนี้ยน้ำย่อยของเขาที่ถูกสร้างนะครับ จะถูกส่งไปที่ลำไส้เล็กเพื่อช่วยในการย่อยนั่นเองเนาะ แล้วก็อวัยวะสุดท้ายต่อจากลำไส้เล็กเมื่อสักครู่นี้ก็คือไส้ใหญ่ หรือลำไส้ใหญ่นะครับผม ส่วนนี้คือไส้ตรงเนาะ มันตรงๆแบบนี้ ตรงนี้คือรูทวารนะครับ ลำไส้ใหญ่กับไส้ไส้ตรงเนี่ยก็เป็นทางผ่านของกากอาหารที่เราไม่ต้องการเนาะ เวลาเราย่อยอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กดูดซึมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ อาหารที่เราไม่ต้องการหรือกากที่ร่างกายไม่ต้องการจะถูกส่งต่อมา อันนี้ลำไส้เล็กนะลูก จะถูกส่งต่อมาที่ลำไส้ใหญ่ นะครับ แล้วก็ค่อยๆผ่านออก ไปทางรูทวารนั่นเอง ทวารของเราก็จะเปิดนะครับ นั่นก็คือเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ เราก็ ถือว่าเราสามารถย่อยอาหารได้เสร็จแล้วในแต่ละหนึ่งครั้งนะ นี่คืออวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารนะครับ แต่คุณครูยังไม่ได้สอนนะว่าร่างกายของเรามีขั้นตอนในการย่อยอาหารอย่างไรนะครับ ดังนั้นมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็มีปากใช่ไหมลูก ในปากมีฟันมีลิ้นมีต่อมน้ำลายใช่ไหมครับ เป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้อง สอง มีหลอดอาหารนะครับ เป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องในการส่งอาหารจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนาะ ส สาม รูปตัว J จำได้ไหมครับ กระเพาะอาหารนั่นเองเนาะที่ภายในมีน้ำกรดลอยอยู่ สี่ ลำไส้เล็กใช่ไหมครับ ที่มีการย่อยอาหารตุบตับตุบตับ มีความยาวยาวที่สุดเลย เป็นอวัยวะย่อยอาหารที่มีความยาวยาวที่สุดในร่างกายนะครับผม ย่อยแล้วก็ยังดูดซึมที่ตรงนั้นเลย ผ่านโครงสร้างเล็กๆที่เป็นขนเราเรียกว่าวิลลัสใช่ไหม ซึ่งไอ้วิลลัสนั้นก็จะส่งสารอาหารที่ถูกย่อยอ่ะต่อไปที่เลือดนะครับ ไปที่หลอดเลือดของเรานั่นเอง ห้า ตับใช่ไหมครับ ตับเป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยนะ โดยตับจะสร้างน้ำดีเพื่อช่วยในการแตกตัวไขมันเนาะ หก ก็คือตับอ่อนนะครับ ตับอ่อนก็จะช่วยในการสร้างน้ำย่อยเนาะ เอาไปช่วยลำไส้เล็กในการย่อยตุบตับตุบตับตุบตับนั่นเองเนาะ แล้วก็เจ็ดก็คือลำไส้ใหญ่นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ รวมถึงไส้ตรงก็เป็นอวัยวะที่เกี่ยวข้องในการส่งกากอาหารที่ไม่ต้องการออกไปนอกร่างกายนั่นเอง นี่เป็นเพียงอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร แต่เรายังไม่ได้พูดถึงเลยว่าเวลาอาหารกินเข้าไปมันจะต้องผ่านจุดไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนเรื่องกระบวนการย่อยอาหารแบบละเอียดกันอีกในชั่วโมงถัดไปนะครับ สำหรับในชั่วโมงนี้นะ ก่อนไปขอทดสอบนิดนึงครับ นักเรียนพอบอกได้ไหมครับว่าแต่ละหมายเลขมันเรียกว่าอะไรนะครับ อ่ะตรงนี้ต่อมน้ำลายนะครับ หมายเลขหนึ่งตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ แน่นอนตอบได้ปากนะครับ หมายเลขสองหลอดอาหารใช่ไหมครับ หมายเลขสามกระเพาะอาหารเป็นรูปตัว J แต่ครูแอบกลับด้านเฉยๆนะครับ หมายเลขสี่ครับ ลำไส้เล็ก หมายเลขห้าตับ หมายเลขหกยากหน่อย ถุงน้ำดีใช่ไหมอ่ะมันมีถุงอยู่ตรงนั้น หมายเลขเจ็ดลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ไส้ตรงก็จะอยู่ตรงส่วนล่างกับทวารเนาะ ฉะนั้นวันนี้เอาเป็นว่านักเรียนพอรู้จักแล้วครับว่าอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารมีอวัยวะอะไรบ้างเนาะ หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับ ไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน quizizz นะครับ คลิกลิงก์ที่ครูลงให้ได้เลยเนาะนะครับ เข้าไปตอบคำถามกันวันนี้ง่ายๆ ชิลๆนะครับ มันจะเริ่มยากขึ้นในสัปดาห์หน้าที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการย่อยนะ ฉะนั้นหนูจะต้องแม่นแล้วก็รู้จักอวัยวะย่อยอาหารต่างๆเหล่านี้ให้ดีนะครับ ครั้งต่อไปมาเรียนจะได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับ ก็คงแนะนำอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้าและชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ